สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชโจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพาว สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
เมื่อเกิดสภาวะงงเมื่อเกิดสภาวะงงใน
อืมอ๋อสบายแล้วงง
สบายแล้วงงมีความสุขแล้วงงเราต้องทำยังไงแล้วเราจะไปต่อยังไงอ่า
อืม อืม อย่างเงี้ย เหมือน ยกตัวอย่างสองตัวอย่างแล้วกัน
ค่ะ
ตัวอย่างแรกก็กลับไปเรื่องที่ทุกคน มีประสบการณ์ มีประสบการณ์กันมาทุกคนเนี่ย ในห้องเรียนนะ
ค่ะ
อย่างเช่น อาจารย์ก็จะคุณครูเนี่ยก็จะให้การบ้านไปทำ แล้วเราก็งงทั้งวันทั้งคืนเลย นะ
ค่ะ
แล้วอีก2 วัน คุณครูก็มาเฉลยการบ้าน จริงไหม
ค่ะ
พอคุณครูมาเฉลยการบ้านเสร็จปุ๊บมันโล่งไหม
อืมโล่ง
มันจะโล่งตอนที่คุณใส่ใจในข้อนั้นแต่คุณอยากจะรู้คำตอบจริง
อืม
ๆแต่ถ้าข้อไหนที่คุณ วิชาไหนที่คุณไม่ได้ใส่ใจ คุณไม่ได้รักที่จะรู้มันนะ มันไม่โล่งนะ
ค่ะ
มันก็แค่อ๋อเป็นอย่างนี้เพราะคุณไม่ได้รักมันคุณไม่ได้หลงไหลมัน
อืม
ความรักและความหลงไหล ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยเวลาที่มันติดขัดอะไรเนี่ยมันจะเกิดพลังงานอีกด้านหนึ่ง
ค่ะ
ความอึดอัด ความทุกข์ใจความอยากจะรู้
อืม
ยิ่งเรามีความตั้งใจเยอะ เนี่ยเราปล่อยวางไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยววันหลังค่อยคุยเรื่องการปล่อยวาง
ค่ะ อือฮึ
นะไม่ใช่ว่าผมปล่อยได้ทุกเรื่องนะ
ค่ะ
บางเรื่องก็ยังจับแน่นเลย บางเรื่องก็ปล่อยมั่งติดมั่งดับมั่งแต่มันดีกว่าไม่รู้เรื่องเลยอะนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เป็นมนุษย์แบบเราที่ไม่ใช่นักบวชเนี่ยบอกโอ้ การใฝ่หาความรู้ วันก่อนพูดไปเขาบอกว่า เหมือนท่านมหาเลย เหมือนจะเป็นพระแล้วเอาจีวรมาผมเนี่ยเชื่อเลยว่าเป็นพระเลยบาทเนี่ย
<laughs>
ผมว่า นะมันก็เป็นทางเดียวที่เราเวลาเราพูดถึงความจริงมันก็เรื่องเดียวกันหมดอ่ะมันจะไปพูดแบบโน้ตอุดมก็คงไม่ได้เขาก็เป็นอีกแบบนึงแล้วกลับไปเรื่องนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
พอเรามีความตั้งใจที่จะรู้บางเรื่องเนี่ยความตั้งใจ แล้วมันไม่เข้าแล้วเวลามันไม่เข้าใจไม่คลี่คลายไม่ความกดดัน
อืม
แต่เป็นพลังงานเดียวกันเหมือนเหรียญคนละด้าน
ค่ะ
หันด้านหัวดีอยู่ดีๆเลยตื่นมาวันนึงเป็นด้านก้อยแล้ว
อืม
แต่มันไม่ได้เกี่ยวก้อยมันเกี่ยวก้อยความทุกข์เลยกันเนี่ยกดดันเครียดอะไรเงี้ยเราก็ทำคราวนี้เวลาที่เราทำเพื่อจะหาคำตอบเนี่ยด้านหันพลังงานด้านก้อยไปทำไม่ใช่ด้านหัวที่เป็นความสุขมันจะเป็นอันเดียวกันนะเป็นความกดดัน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ฉะนั้นเวลาที่เราอยากจะรู้อะไรแล้วเราไม่รู้เนี่ยมันเป็นความกดดันอึดอัด แล้วเวลาที่เราได้รู้เนี่ย มันเป็นสภาวะที่ว่าโล่ง
อืม
อาจารย์เฉลยคำตอบข้อนี้โอ้โหอยากรู้มากเลย
ค่ะ
อยาก คำว่าอยากรู้มากนั่นหมายความว่าคุณต้องเคยทำสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับโจทย์ข้อนั้นได้มาแล้ว
อืม
แต่ดันมาเจอข้อนี้ฉันเคยทำลักษณะที่คล้ายคลึงกันได้แต่วันนี้ทำไมทำไม่ได้
ค่ะ
โอ้อึดอัดเลยแต่พออาจารย์มาเฉลยโล่งเลย มันโล่งตรงที่เขาบอกคำตอบที่ถูกต้อง แต่เรายังไม่รู้กระบวนการ
ค่ะ
พออาจารย์ท่านอธิบายกระบวนการ งงต่อไม่เก็ตกระบวนการ
อืม
จริงไหม
ค่ะ
อุปมาก็เหมือนกับว่า เหมือนกับ ผมอยากมี รายได้ จาก YouTube ยกตัวอย่าง YouTube ไม่ได้ชวนให้คนทำ YouTube นะผมยกตัวอย่างมันใกล้ตัว เรามีประสบการณ์และเราก็
ค่ะ อืม
น่าจะพูดกันรู้เรื่องในประเด็นเนี้ย สมมติว่าผมอยากมีรายได้จาก YouTube เดือนละ 150,000 สิ่งเดียวที่จะทำให้ผมเดิน ไปสู่จุดที่ผมมีรายได้จาก YouTube เดือนละ 150,000 ก็คือผมต้องรู้ส
อืม
ึกถึงวันนั้น สมมุติว่า ถ้าผมทำในแบบนี้ผมไปเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
วันที่31มกราคมอีก2ปีเนี่ย ผมจะได้รับเงินจาก YouTube 150,000 แต่ผมต้องทำแบบนี้ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะ
อืม ค่ะ
อีก2ปีปีนี้ปีอะไรนะปี2000เท่าไหร่นะ
2021
31 ธันวาคม2023วันนั้นถ้าผมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่าพลังงานจะบอกว่าวันที่31ธันวาคม ปี2003แต่2023เนี่ย ผมจะได้เงินจาก YouTube 150,000 แต่ผมต้องทำแบบนี้ทุกวัน
ค่ะ
แต่ 150,000 ประเด็นคือผมจะไป รู้สึกจริงๆว่าได้เงิน 150,000 ในวันที่31อีก2ปีข้างหน้าเพราะเงินถูกส่งมาเข้าบัญชีผมก็จะรู้สึกมีประสบการณ์จริงๆ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เราพูดได้เป็นตรรกะ แต่อีก2ปีเนี่ยระหว่างที่คุณทำเนี่ยวันนี้ เข้ามาดู10คนบ้าง <laughs> เข้ามาดู15คนบ้างโค้ชพาคิดว่ามันมีความสงสัยไหม พอมีความสงสัยเราก็จะอ่อนแรง
มี ค่ะ ค่ะ
เราก็จะไม่ได้ทำทุกวัน
อืมค่ะ
วันที่31ธันวาคมที่เราจะได้เงินในปี2023ก็จะเลื่อนออกไป
อืม
เพราะค่าพลังงานเราไม่คงที่
ค่ะ
นะนั่นคือตรรกะเลยถ้าค่าพลังงานเองคงที่ทุกวันนี้31ธันวาคมเองได้แน่นอนปี2023แต่พอค่าพลังงานเราติดติดดับดับ
อืม
บางช่วงนี้หายไปเลย คนที่ติดตามช่องเนี่ยต้องไปเคาะประตูเรียก
ค่ะ
รอคลิปพี่อยู่นะ
<laughs>
หายไปไหนหาไม่เจอเลยหรือพี่ไปทำช่องอื่นแล้วอ๋อไม่อยู่ช่องนี้แหละไม่ว่าง
<laughs>
แต่อยากได้เราบอกว่าเราไม่ว่างจริงไหม
อืม ค่ะ
ในเรื่องนี้สำคัญที่สุดแล้วเราบอกไม่ว่างพอเราบอกไม่ว่างเสร็จปุ๊บค่าพลังงานที่ทำมาเนี่ย drop แล้วหายเหมือนซื้อผักมาแล้วไม่กินเน่าไหม
อืมอืมเน่า
ถ้าพลังงานไม่คงที่มันก็เน่าเราไม่กินแล้วก็ไม่ได้รับพลังงานที่อยู่ในผัก
ค่ะ
มันเรื่องเดียวกันทั้งหมดเลย ฉะนั้นพอเราทำบ้างติดติดดับดับบ้าง ก็ต้องมาเริ่มใหม่ไอ้ตรงนี้ก็ <laughs> ออกไปออกไปไกลเรื่อยเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยออกทะเลออกอ่าวไปเลย
อืม
นั้น จะทำยังไงให้เราจะต้อง มีค่าพลังงานในการกระทำคงที่ทุกๆวันแล้วก็ได้รับผล
ค่ะ
ก็คือทุกวันเราต้องเชื่อว่าสิ่งที่เราทำ ผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่ก็คือรายได้ 150,000 เนี่ย
อืม
มันเกิดขึ้นแน่นอน มันต้องไม่มีความสงสัยเมื่อไม่มีความสงสัยค่าพลังงานจึงจะคงที่
ค่ะ อืม
มันถึงจะไปถึงจุดนี้ จริงไหมฮะแต่มันมีข้อหนึ่งที่หลายคนประมาทก็คือ
ค่ะ
เวลาที่เราไม่สงสัย แต่เราก็ใช้ชีวิตทำทุกวันทุกวันเนี่ยเราเก่งขึ้นไหมโค้ชพาว
เก่งค่ะ
เรามีความสุขขึ้นไหม
ใช่ค่ะอืม
เราอยากให้ผลลัพธ์ดีขึ้นไหม
ค่ะ
เราต้องผิดพลาด เพื่อเรียนรู้วิธีการทำให้ผลลัพธ์ดีขึ้นแต่จิตที่เอาไปเรียนรู้คือจิตที่สบาย ปล่อยวางไม่กดดัน
อืม
อันนี้ต้องไปฝึกในคอร์สและเอามาทำในตอนที่
ค่ะ
จิตตกในตอนที่ทำ
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่เรื่องที่ คนดูน้อยหรือยอดตก วิ่งเข้าไปฝึกในคอร์สแล้วตัดขาดการเชื่อมโยงกัน
อืม
ยอดตกวิ่งเข้าไปฝึกในคอร์สยอดตกวิ่งเข้าไปฝึกในคอร์ส ยอดตกเข้าไปหาคำตอบว่า คลิปคุณทำคุณพูดยังไงเนื้อหาเป็นยังไงไปหาคนที่เขายอดไม่ตกในช่วงเวลาเดียวกัน แต่ต้องเอาใจที่สบายไอ้ตรงที่
อืม
เราปรับจิตที่ตกให้ขึ้นมาเป็นใจสบายเนี่ยคือเอาความรู้ในห้องเรียนมาใช้ในตอนนี้
ค่ะ อืม
แต่ถ้าไม่เคยฝึกไม่มีวิธีการที่ถูกต้องมันขึ้นไม่เป็นจิตมันตกแล้วเนี่ยมันเอาขึ้นยาก
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วตกแล้วแล้วแช่ในอ่างเลย
นาน
อยู่นานเลยก้นเหวเลย แล้วเราก็จะอยู่ในความเชื่อที่บอกว่ามันยากแล้วมันคงเป็นไปไม่ได้สุดท้ายเราก็อ่อนแรงแล้วก็เลิกทำ
<laughs> ค่ะอืม
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราทำไปแล้วเรามีความรักมีความสุขเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ค่าพลังงานเพิ่มขึ้นจริงไหม ค่าพลังงานในการทำก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพอมันเพิ่มขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ย วันที่31ธันวาคม2023มันจะใกล้เข้ามา จริงไหม
อืมค่ะ
ใกล้เข้ามาเพราะคุณเก่งขึ้นชำนาญขึ้น เนี่ยมันคืออาศัยฐานของจิตไปเข้าใจการกระทำนี่คือเรียกว่าการแก้กรรม
อืม
มีใครมาตีหัวเราไหมมีใครมาปืนจ่อหัวให้เราเลิกทำไหมไม่มีละ มีแต่เราไม่เข้าใจวิธีการกระบวนการของจิต นะครับ พูดไป ถ้าไม่ได้ฝึก ก็ไม่เก็ต
อืม ถูกต้อง
เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า กระบวนการฝึกของเราเนี่ยแม้อยู่ในคอร์ส90วันเนี่ย เมื่อเทียบกับ เราอาจจะเปรียบเทียบได้กับว่า เราเนี่ย กินอาหารพออิ่มท้อง พอให้มีแรงเดินเท่านั้นจริงๆเรื่องของจิตที่เราฝึกกันแบบ90วันเนี่ยพอให้มีแรงเดินเท่านั้น แต่อาการอ่อนล้าเหนื่อยล้ายังมีอยู่
อืม
แต่ถ้าเทียบกับคนที่เขาลาออกจากงานแล้วไปฝึกจิตเต็มเวลาไปเป็นโยคีฤาษีเต็มที่เลยเนี่ย คือเขารู้แล้วว่าเขาอยากจะเข้าใจจิตตัวเองอย่างลึกซึ้ง
ค่ะ
เขาเลิกทำมาหากินเลยเขาเลิกมีคู่รักเขาตัดเรื่องที่ไม่สำคัญทั้งหมดออกเหลือการศึกษาเรื่องจิตเรื่องเดียว
อืม
นั่นคือเขาศึกษาเรื่องจิตเต็มเวลา ไอ้พวกเราเนี่ยศึกษาเราแบ่งเวลาไปศึกษา ยังไงผลลัพธ์ในการกินและอิ่มท้องไม่เท่ากัน
อืม
เหมือนกับว่าเรากินแค่มื้อเดียว มื้อเดียวใน3วัน กับคนกิน3มื้อทุกวันเนี่ยอิ่มไม่เท่ากันจริงไหม
ค่ะ
แต่มื้อเดียวใน3วันดีกว่าไม่ได้กินสักมื้อ
อืม
เนี่ยการฝึกจิตของเราก็คือมื้อเดียวใน3วัน
ค่ะ
ใช่ไหม อีก2วันเนี่ย รู้ว่าต้องอดแน่เลยเว้ย มันก็ต้องหาวิธีการกินที่มันอิ่มท้องนานที่สุด จริงไหมฮะ
ค่ะ
เราก็ต้องยอมรับก่อนว่าเพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้ความจริงว่าเฮ้ยเราคิดว่าเราเจ๋งเราคิดว่าเราดีแล้วเนี่ยความจริงคือมื้อเดียวใน3วันฮะที่เรากิน เอาทำยังไงถึงจะได้กินมากกว่านี้ คุณต้องตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต
อืม
สมมติว่าโค้ชพาวอยากเป็นโค้ชอย่างเงี้ยโอ้อยากมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
ผมก็เคยเห็นคนที่แบบอยากเป็นโค้ชแบบโค้ชพาวเยอะมากเลยนะ แต่เหตุเดียวที่เขาไม่ได้เป็นแบบที่พาวเป็นวันนี้มีเหตุผลเดียวเลย คือเขาก็ยังยุ่งวุ่นวายกับการทำเรื่องที่ไม่ได้ทำให้เขาเป็นโค้ช
อืม
จริงไหม
ค่ะ
เวลามันก็เสียไปกับเรื่องพวกนั้น แล้วเวลาที่จิตไม่เข้าใจทุกเรื่องมันสำคัญเท่ากันหมดเลย มันอยากทำทุกเรื่องมันอยากพูดทุกเรื่องมันอยากสอนมันอยากบอกคือ
จริง
ผมก็เคยมีช่วงเวลาที่ผม สอนจนผมไม่มีเวลาฝึก
<laughs>
พูดสอนคนอื่นจนไม่มีเวลาดูตัวเองไม่มีเวลาฝึกไม่มีเวลาให้ตัวเอง
อืม ค่ะ
จนวันหนึ่งก็รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราสอนเนี่ยมันเป็นแค่ความทรงจำของจิต
อืมอืม
มันไม่ได้เกิดมาจากผลลัพธ์ที่เราได้กินและอิ่มท้อง
ค่ะ
เราก็จึงไปสอนคนเราจึงไปสอนคนอื่น
ชัด
ไม่ได้ว่า ก๋วยเตี๋ยวชามนี้ทำยังไง เราแค่พูดไปเรื่อยๆก๋วยเตี๋ยวมันอร่อยอย่างนี้นะคุณกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอย่างเงี้ยแต่คนที่มาเรียนคือเขาต้องการทำก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยเขาต้องการรู้วิธีการลวกก๋วยเตี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวปรุงก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยคือปรุงชีวิต
อืม
แต่ถ้าเราไม่เคยปรุงชีวิตของเราเองเลยเนี่ยเราจะพูดแต่ผลลัพธ์เชื่อเถอะบอกให้คนเชื่อเชื่อเถอะทำเถอะ
อืม
ทำแบบนั้นแบบนี้ เอ้าแล้วมันจะปรุงยังไง ตัวใครตัวมัน
<laughs>
เข้าใจนะเพราะฉะนั้นการเอาสภาวะจิตไปใช้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อยๆฝึกไป
อืม ค่ะ
ถ้าว่างงานไม่มีงานทำเนี่ย ยากเลย
อืม
ฟุ้งซ่าน
ค่ะ
สองมีงานทำแต่ไม่เชื่อว่าคุณจะไปถึงจุดสุดยอดในอาชีพนั้นได้ ก็แสดงว่าคุณไม่เชื่อ สิ่งนั้น
อืม
100% จริงไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็แบบว่า เราก็ต้องแบบ มีความเชื่อในสิ่งที่เราคิดที่เราพูด
ค่ะ
มีความจริงใจกับตัวเองแล้วก็ต้องทำแล้วก็ต้องทำทุกวัน เนี่ยก็เพิ่งสั่งซื้อหนังสือมา หมดไปเป็นพันเลย ตอนนี้ก็
อืม
ไม่ได้ซื้อหนังสือมาเพื่ออ่านเอาสิ่งที่เขาบอกเราความรู้ หนึ่ง เอาวิธีการนำเสนอ
ค่ะ
สอง
อืม
เอาวิธีที่เขารู้สึก สามอยากรู้ตัวตนผู้เขียนหนังสือ ที่เขาแบบ
อืม
เป็นโค้ชเป็นระดับโลกเนี่ย
ค่ะ
เวลาที่เราฝึกมาระดับหนึ่งเนี่ย เราอ่านตัวตนเขาได้จากหนังสือที่เขาเขียนจากตัวอักษรที่เขาเขียน
อืม
เขาอุปนิสัยยังไงผ่านเรื่องราวประสบการณ์ชีวิต อันนั้นเป็นสิ่งที่เราไม่เคยมองเห็นแต่ถ้าเราฝึกจิตถ้าเราเป็นคนในแบบเดียวกับเขาเราจะเห็นอุปนิสัยแบบเดียวที่เขาเป็นแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นคนแบบเขาอุปนิสัยเรากับเขาต่างกันโดยสิ้นเชิง
อืม
อ่านหนังสือทั้งหอสมุดคุณก็ไม่เปลี่ยน ก็ไม่เข้าใจไม่เก็ต
ค่ะ ถูกต้อง
เราต้องเป็นคนที่มีคลื่นพลังงานความถี่ก็คืออุปนิสัยใจคอแบบเดียวกันกับเขาซะก่อน งั้นสุดท้ายคนที่เข้าสู่สภาวะคือคุณไม่เปลี่ยนนิสัย
อืม
คุณไม่เปลี่ยนนิสัย รู้แล้วเป็นคนขี้โวยวาย แต่การที่เราจะอดกลั้นเนี่ยมันจะทรมานในช่วงแรก ใช่ไหม
ถูกต้อง <laughs> ใช่
อันนี้เป็นกันทุกคนเนาะ
<laughs> เข้าใจดีเลย
เข้าใจปะมันอึ๊บ มันต้องไล่งับคำพูดเราที่มันคิดในใจอ่ะใช่ปะมันหลุดปากมันแต่มันหลุดปากในใจใช่ไหมพาว
อืมค่ะ
มันหลุดปากในใจเราต้อง
<laughs> โอ
เหลือพูด้ตามสิ่งที่เราคิดก็เป็นเรื่องเลยจริงไหม
ค่ะ
ในใจอ่ะ เรียบร้อยไปแล้ว จัดการไปแล้วพูดไปแล้ว ในใจจริงไหมแต่มันอั้นในใจไม่พูด <laughs> แต่มันก็ต้องผ่านตรงนั้นไปก่อนก็
อืม
แต่ถ้าเราต้องการที่จะแก้ไขนิสัยนั้นจริงๆมันก็จะเจอเหตุผลที่เหนือกว่าว่าทำไมเราต้องอั้นทำไมเราต
อืม้
องอยู่กับความไม่พอใจ ถ้าเราเชื่อมันจริงๆเราก็จะรู้ว่ามันหนึ่งก็จะหายจากชีวิตเราคุ้มไหมล่ะถ้ามันหายไป
ค่ะ คุ้ม
คุ้ม และในระหว่างฝึกมันคุณจะได้รับสภาวะเพราะฉะนั้นการมาจูนคือให้คุณไปสัมผัส ประสบการณ์ที่คุณทำได้แล้วล่วงหน้า
อืม
มันจึงแบบว่าเหมือนก็พอเราจูนเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณไปเห็น iPhone เครื่องนี้
ค่ะ
ถ้าคุณใฝ่ฝันอยากจะทำโทรศัพท์มือถือแบบ iPhone เนี่ย คุณจะได้ประสบการณ์ในการจูนคือคุณได้จับมันเลย
อืมถูกต้อง
คุณได้สัมผัสมันเลยคุณได้รู้สึกว่า
ใช่ค่ะ
iPhone นี่เป็นของฉัน แต่พอตอนลืมตา ไอ้มันเกิดความเชื่อแล้วว่าคุณได้ iPhone เครื่องนี้คุณสร้างมันได้คุณประกอบมันได้จริงไหม ในตอนที่จูนเนี่ยมันเป็นของเราแล้วเรียบร้อยนะ
จริง
คุณต้องเอาความรู้สึกนี้ ให้มันเกิดก่อนซึ่งน้อยคนจะไปถึง
อืม ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือว่าตอนที่คุณลืมตาขึ้นมา คุณอย่าลืมพันธกิจว่าคุณต้องประกอบ iPhone เครื่องนี้
อืม
ประกอบยังไงให้มันหน้าตาแบบนี้
ค่ะ
ไอตอนจูนวิธีการไม่มาแต่ความรู้สึกมา ความรู้สึกเป็นผลลัพธ์ แต่เราต้องคงความมุ่งมั่นในการที่จะไปหาความรู้ในการที่จะประกอบ iPhone เครื่องนี้คือประกอบชีวิตเราให้เป็นแบบนี้
ค่ะ
ถ้าอันนี้เป็นหน้าตาชีวิตที่ประสบความสำเร็จเราไปเห็นมันก่อนเลยเราไปรู้สึกเราไปจูนมันก่อนเลย
อือฮึ
แต่ตอนที่เรากลับมาใช้ชีวิตเนี่ยความคิดที่มันหายไประหว่างจูนมันกลับเข้ามาครอบครองสมองเรา แต่เราเกิดความเชื่อแล้วว่า
ค่ะ
เรามีชีวิตอย่างนี้ได้หน้าตาชีวิตเราเป็นเหมือนเครื่อง
อืม
iPhone เนี่ย
ค่ะ
คุณต้องไปหาองค์ความรู้แล้วคุณต้องกระทำมันต้องมานั่งประกอบ iPhone อะ เพื่อให้เป็นแบบนี้
อืม ค่ะ
แต่คุณต้องใช้ความรู้สึกที่ไปสัมผัสมานั่งประกอบ
อ่าส่วนใหญ่ใช้ความคิด
จริงไหม เนี่ยมันต้องมาฝึกเข้าเงียบแยกความคิดออกจากความรู้สึก
ค่ะ
ก็มีพี่วันอะไรนะที่อยู่สปป.ลาวใช่ไหม
ค่ะ
ผมก็อ่านข้อความพี่ บอกว่า อะไรนะยังไม่ได้ใช่ไหมเขาเขียนยังไม่ได้ เข้าเงียบทั้งวันนะยังไม่ได้
<laughs> อ๋อ
ผมก็อ่านผิดขอโทษนะ ผมก็อ่านเว็บหนึ่งผมก็อ่านไปว่าเข้าเงียบทั้งวันยังไม่ตาย ผมก็ดีแล้วพี่ ขอโทษอ่านผิด
<chuckles> ยังไม่ได้
สบายดี ขันขอถามหาเวลาเขาเยี่ยมทั้งวันยังไม่ได้ตาเราไม่ค่อยดี ยังไม่ตายแกคงจะรีบไปไหนไม่ต้องรีบนะ
<chuckles>
มีคำแนะนำในการทำไหม
ค่ะ
คือคำไม่ได้เนี่ยหนึ่งคนส่วนใหญ่อะมันไม่ได้ดังใจ
อืมอืมจริง
ถ้าเขา มโนเข้าใจคำว่ามโนไหม ถ้าฉันนั่งสมาธิ เขาว่ามันจะต้องเกิดสภาวะแบบนั้นแบบนี้
อืม
เราพูดถึงสภาวะแต่เราไม่เคยสัมผัสนะ ก็ยังเป็นความไม่รู้อยู่ดี
ค่ะถูกต้อง
แล้วก็ สร้างเรากำลังสร้างสิ่งที่เราไม่รู้จากความไม่รู้ก็เละ
อืม
เขาว่าไปสวิตเซอร์แลนด์ ต้องไปกินฟองดู ตอนผมไปสวิตเซอร์แลนด์เมื่อ20 ปีก่อนก็ไปกินฟองดู แต่เราเข้าใจผิดว่าฟองดูเนี่ยที่เราเคยกินนะ ในร้านไอติมฟองดูช็อกโกแลตนะ
อืม
<laughs> มันเป็นแบบนั้น
อ๋อ <chuckles>
<laughs> พอไปสวิตจริงๆแต่มันไม่มีช็อกโกแลต
เออ
มันไม่เหมือนกับสิ่งที่เรามโนเข้าใจไหม คำว่ามโนคือเรากำลังไปสร้างความจริงจากสิ่งที่เราไม่รู้
อืม
เพราะฉะนั้นความสิ่งที่สร้างจากความไม่รู้ ที่เราไปเชื่อว่ามันจริง มันก็ยิ่งเพี้ยน ในเวลาถ้าเราทำสมาธิเราบอกมันต้องสงบ
ค่ะ
สงบก็มีหลายรูปแบบ มีบางคนบอกว่า สงบ คิดฟุ้งซ่านทุกข์มากเลย อยากสงบ แบบไม่คิดเลยอ๋อต้องห้องดับจิตแล้วล่ะ
<chuckles> แบบไม่คิดเลย <chuckles>
ความคิดจะดับแบบบริบูรณ์เลยคือ ห้องดับจิต
<chuckles> ทำดับจิต <chuckles>
ตราบใดที่ยังหายใจเข้าออก ถ้าไม่รีบนะ
<chuckles>
มันก็จะมีความคิด แต่ที่เรามาเรียนรู้ทั้งหมดคือการบริหารจัดการความคิด เพราะคุณบริหารจัดการเวลาไม่ได้คุณจึงไม่มีเวลาทำในสิ่งที่สำคัญ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าพูดแบบ อะไร เขาก็จะมีอันนี้นะแบบสถานที่ท่องเที่ยวชื่อว่าช่างชุย <laughs> คุณอยากไม่
ยังไง <chuckles>
เอ้าเขามีจริงนะสถานที่ท่องเที่ยวกินดื่มที่ว่าช่างชุย นะเขาชื่ออะไรช่างชุย
อืม
ในความเป็นจริงคุณถ้าคุณจะเรียกบริการช่างคุณอยากได้ช่างที่ทำงานชุยหรือว่าอยากได้ช่างที่ทำงานดี
ค่ะ ทำงานดีสิคะ
งั้นเราก็อย่าทำอะไรที่มันชุยๆกับชีวิตเช่นพูดว่าฉันไม่มีเวลา
อืม
เหตุผลเดียวที่คุณไม่มีเวลาคือบริหารจัดการเวลาไม่ได้
ค่ะ
เหตุผลเดียวที่คุณทุกข์ก็คือคุณบริหารจัดการความคิดไม่ได้เริ่มต้นจากบริหารเวลา
อืม
งั้นถ้าโรงเรียนบอกว่า โรงเรียนเลิกจัดตารางสอนแล้วให้นักเรียนมาเรียนตามใจชอบ พาวคิดว่าโค้ชพาวคิดว่ามันจะเกิดความโกลาหลขึ้นมา
<laughs> แน่นอน
นักเรียนอยากเรียนเวลาไหนชั่วโมงไหนคุณก็เลือกตามใจชอบ แต่ห้องเรียนมีจำกัดนะครูมีจำกัด
อืม
จริงปะ
ค่ะ
ครูก็บอกว่าฉันอยากสอนเวลานี้ นักเรียนบอกก็หนูอยากเรียนเวลานี้
อืม
บางคนก็บอกอยากใช้ห้องนี้แต่คุยคนหมดฉันอยากจะสอนห้องนี้มันวุ่นมากเลย
ค่ะ
แล้วเราก็บอกว่าเราไม่ได้เรียนเพราะว่าคุณครูไม่ได้สอน ฉันอยากจะเรียนแล้วแต่ฉันไม่ได้แบบว่าไม่ได้เรียนจริงๆแล้วเราบริหารจัดการเวลาไม่ได้
อืม
เราบริหารจัดการเงินไม่ได้เพราะเราบริหารจัดการความคิดไม่ได้
ค่ะ
เราคิดไม่เป็นระบบเราไม่รู้ระบบที่จะคิดแล้วมันประสบความสำเร็จเราเลยฟุ้งซ่านทั้งวัน แล้วก็พูดง่ายๆว่าไม่มีเวลา
อืม
จบข่าว เพราะฉะนั้น การเข้าใจสภาวะคือ การจูนเนี่ยมันเจ๋งมากเลย ได้ไปเห็นชีวิตต้นแบบของเราได้เห็นไอดอลเห็นตัวเองเป็นไอดอลอ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
เห็นตัวเองเป็นไอดอลรู้สึกว่าเราเป็นคนนั้นแต่คุณต้องมาประกอบชีวิตคุณ อะไรที่ไม่ใช่ต้องเอาออกอะไรที่ใช่เอาเข้า แต่ประเด็นคือตอนที่เราถอยกลับมาหลังจากจูนแล้วเนี่ย คุณยังคงอยู่ในความเชื่อหลักของคุณแบบเดิมว่า อันนี้ใช่
อืม
อันนี้มันใช่ เพราะฉะนั้นเราก็ยังต้องต่อสู้กับตัวเองต่อไป เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองแล้วก็ค่อยๆพยายามสอดแทรกไอเดียความคิดใหม่ๆมันจึงต้องขยันแล้วก็ทำงานหนักในช่วงแรกเพื่อเปลี่ยนความเชื่อ เมื่อความเชื่อมันโฟลว์แล้วเนี่ย
อืม
มันก็จะไปในทิศทางที่คุณรู้สึกกับการจูนเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในปีหนึ่งก็ควรจะมาจูนสัก 2-3 ครั้ง แต่ไม่ใช่เบื่อๆก็มาจูนเอาความสุขอย่างนั้นไม่ โค้ชพาวคงไม่จูนให้
<laughs> ก็ได้ คือถ้าไม่มีเป้าหมายไม่มีเจตจำนงคือบรรจูนมันก็ได้แต่ความสุขกลับไปแล้วคุณก็ไม่รู้ว่าจะต้องกลับไปทำอะไรมันก็ไม่มีประโยชน์ จะมาจูนดีกว่าอืม
แต่ถ้ารู้แล้วไปทำแล้ว แล้วเอาสิ่งที่ติดขัดมาถาม
ถูกต้อง
เพราะเคยทำไปแล้วอันนี้เร็วมันเป็นหนทางคนที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ ถูกต้อง
แต่ถ้าถามมันทุกเรื่อง ก็เหมือนกับ อะไรล่ะ ก็เหมือนกับคนไปลองกินอาหารอร่อยๆแต่คุณไม่เคยปรุงขึ้นมาเองเลย คุณก็ไม่ได้รับผลจากอาหารอร่อยคุณก็ได้แค่รู้สึกว่ากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยแต่คุณจะไม่เป็นคนรวยจากการ ทำก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
อันนี้ชัดเจนที่สุดละ
ถูกต้อง
เราแค่ไปกินมันเชื่อว่า คุณต้องหาวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวอะให้มันอร่อยแล้วคุณก็กลับไปรับผลมัน แต่ถ้าคุณไม่กลับไปหาวิธีการปรุงคุณก็เป็นคนที่จ่ายเงินให้กับก๋วยเตี๋ยวไปเรื่อยๆ
ถูกต้อง
จ่ายเงินรับรู้ความรู้สึกแต่ถ้าเราใช้ความรู้สึกเป็นเราก็จะรวยจากการใช้ความรู้สึก
อืม
เนาะนะ
ค่ะใช่
จบข้อหนึ่ง